จะว่าไปตอนนี้เราก็โตเป็นสาวแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เคยดูแลตัวเองแบบจริงๆจังๆเลยสักครั้ง ไม่เคยทาครีมบำรุงผิวหน้าเลย ดูสิหน้าเราทั้งแห้งทั้งหยาบ ไม่ได้การแล้วเราต้องหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น เกิดเพื่อนสวยกว่า มีเราขี้เหร่อยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ ครีมในท้องตลาดก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ว่าแต่เราจะใช้ครีมอะไรดี ลูกเพื่อนมาหาน่ะ อ๋อค่ะแม่ วันนี้หนูนัดกับเพื่อนไว้ งั้นก็รีบๆเลย อย่าปล่อยให้คนอื่นรอนานมันเสียมารยาทนะลูก ค่ะแม่ มาแล้วจ้า หวัดดีจ้ามิวกี้ โห เธอไปทำอะไรกับหน้ามาเนี่ย ดูผ่องมากๆ หน้าเงาอย่างกับกระจกเนี่ย สว่างออร่าเหมือนมีไฟ10ดวงเลย มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ฉันยังใช้ครีมไม่ถึง1อาทิตย์เลยหรอครีมอะไรอะมันเป็นครีมไม่มียี่ห้ออะคนขายเขาปรับสูตรตามที่คนซื้อต้องการ เขากวนครีมเองกับมือเลยนะ ฉันเห็นว่าร้านเนี้ยคนรีวิวเยอะ ฉันก็เลยลองดูเขาเคลมว่าผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน3วัน ซึ่งมันก็ดีจริงๆ เป็นครีมที่มหัศจรรย์มาก โห มีครีมแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ สุดยอดเลยอะในร้านที่เธอซื้ออะเอามาให้ฉันดูหน่อย ฉันจะซื้อตาม ร้านนี้ไง แต่ว่าเขาไม่มีหน้าร้านนะ ขายในออนไลน์เท่านั้น ได้เลยฉันจะซื้อตามจะได้หน้าใสแบบเธอ ลองดูลองดูเราจะได้หน้าใสไปด้วยกัน ได้ครีมมาแล้ว รวดเร็วทันใจดีจังเลย ฉันสั่งแม่ค้าไปว่า ขอครีมที่ออกฤทธิ์แรงๆ เห็นผลเร็วๆ เพื่อนฉันใช้ครีมไป1อาทิตย์แล้ว ฉันต้องหน้าใสตามเพื่อนที่ทัน ฉันจะโบกครีมให้ทั่วหน้าเลยนี่ อุ๊ยทำไมหน้าฉันแดงน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้อ่ะ หรือเป็นเพราะฉันแพ้ครีมที่สั่งมาจากทางออนไลน์ ไม่รู้ว่ามิวกี้จะใช้ครีมนั้นไปหรือยัง ไม่ได้การแล้วเราต้องรีบไปห้ามมิวกี้ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะลูก ค่ะแม่ ตายแล้วลูก อะไรคะแม่ หน้าลูกทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ หน้าอย่างกับผีเลย จริงเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าหนูเนี่ยทำไมหน้าของหนูถึงเป็นแบบนี้ มิวกี้ หน้าเธอ ฮะ หน้าเธอก็ด้วยเหรอ นี่เธอใช้ครีมไปแล้วเหรอเนี่ย ฉันใช้ครีมแล้วแพ้ว่าจะมาเตือนเธอ แต่คงไม่ทันซะแล้ว ใช่ไม่ทันแล้ว ตอนนี้หน้าพวกเราสองคนเหมือนผีเลย เราจะทำยังไงกันดี <laughs> หน้าเราพังยับเยินเลย